สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาทำรายการเรื่อง บ้านรักบ้านหวงนั่นเอง ซึ่งบ้านรักบ้านหวงนี้นะคะก็จะเป็นบ้านที่เขาเนี่ยเราไม่ได้สร้างอยู่แล้วเขาสร้างขึ้นมาเองนะคะ แล้วเราถ้าใครพร้อมแล้วไปชมกันเลยเริ่มจากหลังแรกก็หรูแล้วนะคะแต่มันเป็นโรงแรมนะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้บ้านไม่ทำละครสั้นเนี่ยต้องรอตอนท้ายนะคะ รอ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 ลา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  สบายใจเชียว <laughs> นี่ด้านในมันก็จะเป็นแบบนี้ คือมันเป็นเหมือนไม่เหมือนหรอกมันเป็นโรงแรมนะ เนี่ยเหมือนถ้าเราตั้งบุฟเฟ่ไว้อะ ก็โอเค เหมือนแบบตื่นใช่ปะเฮ้ยเราหิวจังเลยกินอาหารเช้าอะไรแบบนี้ดีกว่า นี่นั่นก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ ที่พักกับเพื่อนๆ คือบางทีอะเราหาที่พักอะ แล้วก็อาจจะมาพักที่นี่นะคะใครเจ้าของที่นี่รายงานตัวหน่อยแล้ว ดูแพงดูหรูมีราคาถ้าประมูลบ้านหลังเอ้ยถ้าประมูลรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ เราให้ประมาณ7,370,000 บาท 7,370,000 บาทอะเนาะ เราน่าจะบ้านรักบ้านหวงเนี่ยน่าจะรีวิวประมาณ รายการหนึ่งอ่ะ EP หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น สักกี่หลัง คน กี่หลังดีทุกคน สักประมาณ5หลังแล้วกันนะประมาณนี้ จะพยายามล่ะ นี่ เนจะอะ โอ้คิดว่าไม่มีเตียงนอนทุกคน อ่ะไปต่อไปต่อพาทัวร์พาทัวร์เลยจ้า ที่นี่นะมันสวยจริงๆนะมันแบบ เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นนี้ก่อน ฮึบชั้นนี้เนี่ยเป็นชั้นที่ว่างเปล่า ใครอยากตกแต่งอะไรก็ตกไปเลยไม่ต้องกลัว อันนี้เขาไม่ให้เซฟนะแต่ว่า <laughs> ทำเพิ่มมาอะไร อันนี้เป็นห้องเปล่าเหมือนกันถ้าใครอยากทำเป็นแบบห้องประชุมก็ดีนะคะอันนี้ก็ห้องเปล่า น่าจะห้องเปล่าหมดเลยนะแต่ว่าเขาสร้างไว้แบบสร้างโครงสร้างไว้ให้แล้ว ใครชอบตกแต่งนะสายชอบตกแต่งต้องมาชั้นนี้ ชั้นนี้เป็นสระน้ำมันเจ๋ง Amazing ตรงนี้จ้าสไลเดอร์ด้วยโอ้โห เวอร์วังลังการมาก ก็บอกเลยนะคะชนี้แบบ บ้านหลังนี้นี่คือแบบ เอ้ยโรงแรมแห่งนี้น่ะ ใช้เวลากี่วันถึงจะสร้างได้ก่อน ดีเลิศ ทุกคนถ้าใครอยากมาบ้านพี่มาได้นะนี่เลย นี่คือบ้านที่ พี่สร้างไว้มันจะมีสองหลัง มันก็ไม่ต่างอะไรกันหรอก ถ้าอยากมาบ้านหลังไหนมาได้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วกัน พาไปชมย่องๆไว้แล้วกันนะคะ ไปดูกัน ไปดูกันว่าบ้านพี่เนี่ยมันมีอะไรดีหนักหนา แต่แค่ ฟาฟันฟุบ มันอยู่ใกล้ๆโบสถ์เลย นี่เลยจ้า ก็จะออกไปสีฟ้ากับสีชมพู นี่ด้านล่างก็จะเป็นแบบสีทอง อลามอะไรแบบนี้ให้จริงตรงนี้มันมีของเล่นแมวนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใส่ให้ทุกคนดูเนาะ เสียดายมากเลย นี่เลยนะคะ มันจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยเนาะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบสีฟ้า แต่ ละครสั้นเรื่องนี้นะคะ พี่ก็จะบ้านหลังนี้พี่ก็อาจจะนำมาทำละครสั้นเนาะ เรื่องอะไร เรื่องฟ้ากับชมพูเนี่ยแหละ คนเนี่ยนะก็เกลียดสีชมพู ชมพูไม่รู้จะเกลียดไปไหน อีกคนนึงก็เกลียดไม่เกลียดสีอะไรเลย ชอบสีทุกสี รอชมกันด้วยนะ ไปต่อดีกว่า นอกเรื่องแล้ว หน่อเป็นพันกิโลเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราพูดไปสิ ฮึบ นี่ไง บ้านหลังนี้นะคะ สวยมาก ไอ้บ้าสวยแบบเนี้ย มันแบบหายากมากเลยนะ ฉันมันก็จะเป็นร้านอาหารนะ เนี่ยเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นบันไดที่แบบ ฉันชมวิวอยู่นะ <laughs> อย่ามารบกวนฉันนะ อะไรแบบเนี้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดีอ่ะ คือถ้ามีคนใช้อ่ะ เราเคยเอาแบบมาทำละครเล่นๆน่ะ แต่เราไม่ได้โพสต์ไง ถ้ามีคนใช้นะสนุกนะ สนุกจริง อ่ะ ขึ้นกันจ้า นี่มีโคมไฟ โคมไฟนี่ สร้างยากมาก บอกเลย ใครบางอาจจะสร้างนะ ฝันไปเถอะ <laughs> สร้างยากจริง ใครเป็นคนคิดไอเดียเนี้ยมันสร้างยากมาก แล้วคือแบบสร้างได้ยังไงอะมัน Amazing มากอะทุกคนดู ดูมีที่ถ่ายรูปมีทุกอย่างครบในคนในบ้านหลังเดียวกันอะเราจะพูดว่าคนเมื่อกี้ <laughs> บ้ามากเลยเราเนี่ย อ่ะ ก็บ้านหลังนี้นะคะ สวย เหมือนเปลี่ยนสีได้เลยอะ อ่ะ ไปบ้านหลังต่อไปกันเลยดีกว่า บ้านหลังนี้เลยจ้า ฮึบ เข้าไปฮึบ คือหลายๆคนอาจจะบอกว่ามีแค่ชั้นนี้หรอ ไม่ มีชั้นนี้ด้วย ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นชั้นที่สวยมาก สวย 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 ไปไหนก็ไม่รู้ ต้องลากเสียงให้ยาวเหมือนกับความสวยของนางนะคะ แต่ด้านนอกเนี่ย อุ้ย ด้านนอกเนี่ยก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหม ไปดูด้านในก็ไม่มีอะไรมากนะคะ โอ้ เมื่อยปากมากเลยอะ ชมแบบนี้แล้วมันเมื่อยปาก เมื่อยปาก ต้องเอาให้มันสมใจจริงๆ เปิดประตูมาปุ๊บ เจอดอกไม้100 ดอก เฮ้ย เอามีที่นอนด้วย โอ้โห เลิศไปอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ มีที่เต้นซุมบ้าด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ นี่นี่นี่ เป็นน้อยอัปเดตอะไรแบบเนี้ยหรอ ฟิลประมาณนั้น อันนี้นั่งอยู่ อันนี้ร่มแบบนี้มันสร้างยังไงอะ ไม่เข้าใจเลย มันสร้างนี่แบบมีไอเดียที่แบบ เลิศอะ เลิศเลิศ อันนี้ของดำชมพูแบล็คพิงค์ชัดๆเนี่ย แล้วอันเนี้ย โอ้โห เอารู้ได้เลยเหรออันเนี้ย นี่ มันมีที่ ให้ยืนแบบนี้ด้วยเหรอ อันนี้คืออะไร ให้ฉันเต้นซุมบ้าเนี่ยนะ เว้ย ไม่จริงใช่ไหม นี่มัน อย่ามาปีนราวนี้กันนะทุกคน มันอันตราย อาจจะกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้เลยนะ อ่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนทุ่งดอกไม้ด้านล่าง มันเป็นแบบแนวสวีทสวีอ๋อ นี่เป็นที่เก็บจักร เก็บจักรยาน พูดไม่ได้สักทีเป็นหวัด โห สวยโลดอ่ะ นี่เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นนี้สักหน่อย นี่เขาสร้างกันยังไงไม่รู้นะ แต่สวยมากที่รู้เลยคือสวยสวย นี่รีวิวไปได้แค่แบบ 3หลังเอง เหลืออีกตั้ง2หลังอะทุกคน นี่เป็นที่นอนนะคะ บ้านหลังนี้นะสวย สวยจริงสวย เดี๋ยวเราจะไปดู ตรงที่อ่างน้ำมีอะไรบ้าง ไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า ไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า